저 중국어 아니에요?
อันนี้ไม่ใช่ภาษาจีนนะครับ
ครับ
ขอบอกก่อน
네.
เออใช่เป็นคลิปที่หลายๆคนสงสัยว่ามาร์คพูดจีนเหรอตอนแรก
그 팬 분들이 정말 많이 궁금했대요.
제 가 듣, 듣 는 대로 할게요.
중 국어 하 는 건 가? อันนี้คือเขาไปฝึกมาแล้วที่คำที่เขาได้ยินมาก็คือพูดแบบนี้ค่ะ
เรา เราลองฟังกันชัดๆครับ
한 번 다시 들어볼게 요.
ทุกคนเงียบครับผม
자, 조 용.
嗯，你们看门来。
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
어, 괜찮아요, 괜찮아요. 좋아요.
呀好哇爱。
หุยชัดมาก
너무 좋아, 너무 좋아.
อันนี้ชัด มาก
Wait, wait, wait.
พี่รอก่อนยังไม่เสร็จ
โอเค
呀好哇爱，啵啵的。
마지막이 조금
อย่าหาว่าอ้าย
呀好哇爱，啵啵的，啵啵的。
อย่าหาว่าอ้าย
너무 짧게 끊었어요.
บอบอกเด้อ
呃，啵啵
야,
เอ
的。
อบอบอกเด้อเออคือมาพูดว่างานนี้ม่วนคักนะม่วนหลายอย่าหาว่าอ้ายบอบอกเด้อเอ
啊，
이번 공연 놓치면 안 되니까 내가 얘기 안 해.
อ
啵啵的。
뭐 먹 다.